ลายกกจู้มันบานมันละ
เออมาทำบ่คือบ่ดอกคือเบชุดอ่ะ อืม
เบะกินอยู่ สั่งหลายทุก
เอาไปเฮ็ดนี่ อีพุด อันนี้ของแท้เด้บ่แม่นของเฮ็ดเอาเด้จิกจิกแยกนี่ก็ได้
อืม ก็กินผักบุ้ง
ฮักไปดินแล้วได้สามดอกนั่นเลยแล้วเลย
ได้ได้อยู่ มันบ่มีอันนั้นมันน่ามันบ่มีโก้มันน่า
นี่ อาโก
ให้ไหม้เบิดน่ะ
อาโกมันเฮ็ดหักยาอยู่บ่มี
ช่วงนี้เขาจะเอา
พันจะแม่
ไผ
สองสามง่วงก็เอานะดีมันก็ลายกุกอยู่
นั่นล่ะบ่
ฮะ
คือพันเอาแล้วนะนี่มันบ่หลายเมื่อผัดยายปันอ้ายปันน้องกินแน่
วันนั้นแม่บ่แม่เบียดสั่ง
เออนี่สิจะพูด
มัก มักไผ่ก็น้อยแต่มักไผ่ก็ได้
เออครับ
เพราะมันลายกุกมักไผ่
โตระยะ
บ่มีบ่ก็ทางนั้นก็ นั่นเราไปเลาะเบิ่งทางนั้นไป
อะไรอีก
เฮ้ย ขึ้นมาปากไกลยังบ่มี อันนี้กกตามมัน เนี่ยอันนี้จะเป็นกบมาโฮลีงนะ แต่ก็บ่รู้เป็นหยังว่าเขาจะต้องเอิ้นกบมาโฮลีง ติดใจ ติดใจมันนั้นตี เบ็ดอาตมาสุก
อ๋อสุดเดียวนะ
โอ้
ท่านบ่ทักเลย
เอามาใหญ่อะ
บ่มันอยู่มันคือ
ว้า
ห้าหัวนี่มาละว่า
นี่คือแง่ไว้
อันนี้มาละว่าเด้อมาหัวยังบ่ฮู้ฉันบอกก็ยังบ่บ่ว่าบ่ได้บอก
มากละว่า มันจะคือมักเดือฮะล่ะแต่ว่ามันเป็นมากแล้วว่า
หมกไผ่
เมื่อฉันเห็นผลไม้ปลาจนเบ็ดใช่จนพลาด
ก็หมกไผ่นี่น้อยนี่น้อยนั่นก็เป็นเนาะแม่ละว่าหมกไผ่ละวะนี่
อันนี้เรามาไข่เลย
ก็เลย
ป้าเบ็ดหุดเบ็ดกลมน้อยๆห้าวแคนหนึ่งมาไข่นะ
โห ห่าวใส่เถอะเนาะ ยาม
อืมป่าทางในมันดำโพดนี่บกิน
ไผ่ไหม้
อืม บุคือมือนั้น
เขาเจ้าจูดสวนลำลาม
เอ้ยบุแซ่บพวกนี้
เอ๊ะ
แต่ว่าพ่อกิน
โอ้ นี่นี่ มันเป็นกลิ่นเป็น
นี่เสียงคน ทันไหม
เอาแม่แก้วหันนี่ก็หงอองนี่อยากจำฮะ บ่แซ่บไม่พายไม่รวมมันแล้ว
อืมไฟไหม้มันบ่หวาน
อืมมันเหี่ยวมันแล้วล่ะ
สิไปแนวใดบัดนี้มีแต่ไฟไหม้เบิด ไปต้องไปซื่อๆไปขึ้น
ไปนี่แหละโค้งนี่
พา
ช้างก็บ่ให้
พาเดินเล่นห้าวใส่ชมผู้ดี
เด้ไฟไหม้รวมมันแล้ว
ชมผู้ดี
บ่บาน
มันหวาน มันเป็นไฟไหม้
พาเดินเล่นใส่กระดักกระโด
ชมพอดีกับชมพอดี
เล่นเดี๋ยวก็จะก็ ยาม
เออเนาะเมื่อนานนี้พระแค่ ไปบ่ได้รวมแล้วรถพระมันชื่อพืช
เราไปรวม
สิเพิ่นยามพาเดี๋ยวเล่นมาใส่ชมผู้ดีมันบ่แซ่บ
ไปมาบัดนี้มีแต่ไฟไหม้เบิด
ไฟไหม้ไปแล้ว
มันมันไหม้เบิดขวด
ก็มันหุงลิงนี่บ่มีเนาะมาหุงลิงเนาะ
โอ้
ไปทาง
จักสันแล้วนี่
มันก็จักชั้นสิบชั้นละตั้งแต่ลุ่มพุ่น
ไฟไหม้เบิดเลยสิไป
ไหวแล้วนี่
ทางนั้นนะบัดนี้
ก็ขึ้นไป
อืมกลับคืนไป
ลองนั่น
โอ้กัดระบาดนี่
อ่ะไฟไหม้เบิดไปก็ไป
ข้าจะบ่ทันได้กินข้าวเลย
กัดกับไร
พักผ่อนกินน้ำกินในก่อนนะนะเอ้ย
เออ
ทำใจด้วยนะ
กินไม่ค่อยบ่ยาก
เอ้น้ำก็บ่ยาก
เห็น เห็น
กอดอกปีดินกอเดียว
เห็นผลไม้ป่าแล้วจังใส่ไปก็
บ่มีบ่มีไฟไหม้เบิดแล้ว
ก็มันลำไยเหรอวะนี่
ไปทางนั้น
ก็มันลำไยเลยเนาะ
น้ำยายป้า
แต่ว่ามี มีแต่น้ำพูด
มันไฟไหม้เบิดแล้ว บ่มี ถูกแป้นเบิดอยู่คืนมันเอาอีสังมาได้
มีแต่อยากหัว ไปทางไหนก็พอแล้ว
สายตาก็บ่ฮู้เขาบ่ได้ขึ้นปีนี้
อืมนี่นะแก้วห่อมานี่
อ่ะก็กินเลยแม่
เออ
แก้ว
เจียวเขาเจ้า
เอฟซีเพิ่นพากมาให้นี่หมูนุ่นเอามากินกับข้าวข้างใน
เจียวอีสังอะนะ
เจียวแมงดอกแมงดา
ปลาแดก
รังนกกุ้ง สูตรโบราณ
มันมันมันเป็นเจียวสิ
นี่
เออ มานะกินซะก่อนนะสักคำสองคำนะเอามาลายใช่เถอะ
ข่อยก็เอามาค่ะบ่ยา
พอหัดยานคำเข้า
มานะ
ข่อยบ่ทันยา
เอ๊ะเนี่ยหมูบ่ย่ำแล้ว
เออกินแต่ดึกคือ
แน่กินแล้วพอดี
วันโลด
แน่กินแล้วพอดีซาดิก้อยคำข้าวแล้วจนห้าติ๊บ
ใจสิไปทางนี้ผัดเบิ่งคืนบัดแป้นเบิดแล้ว
เบิ่งกลับไปพุ่นเลย
แซ่บเบิดแกงขานี่ก็คงลิงพู
มันแป้นหมดแล้วมันบ่มี
อืมน้องหุ่งลิงเหรอลิง
เบิ่ง เบิ่งทางเทิงหัวเขียวนี่บัดอยู่ลุ่มมันแป้นหมดเลย
เบิ่งอาหาร
อืม
เออบ่มี
สามต้นข้าวข้าวห้าวมวยหนึ่ง
นี่นี่นี่
ซ้ำมวยหนึ่ง
จะจำเบิ่งก่อนนะ
อืมจะกินน้อย
บ่กินบ่เดี๋ยวนี้โอ้ยมือสุกปรกพี่น้อง ล่างจะน้อยก่อนแล้วเนาะ
เขาสินั่งกินใบนะ
กินไปเถอะ
ให้เขากิน
กินใบส้มมานะ
มันก็จะชิมเกลือ
กินนะ
จำได้บ่
จำเฮ็ดให้มันจังติด
มันกับแม่นแหละ
แม่นนะคือกินกระดักกระดอเลยนะ
ผม ผมคอยกันเจออันนี้
มามามาพี่น้องกินข้าวกินข้าวกินข้าวก่อนตอนข้าวเช้า ขึ้นมาลายหน่วยผู้เลยอยากกินข้าวแล้ว
เบิ่งคำข้าวกับอาหาร
เพิ่มใส่เลย แจ่ว เอฟ ซี เพิ่นพากมาให้แบบ อืม อืม
หิวข้าว
อืม กินข้าว
บ่
อืมมันกินข้าวก็มากิน
อิ่มแล้วค่อยจะ ลองเบิ่ง
เป็นอะไร
เขาอบแห้ง
อืม
แซ่บ
จักและแซ่บอยู่นะ
สไตล์คือซีนแห้ง
กินไม่อีกยังหูรสชาติคัก
บ่ฮู้แล้ว
เฮ้ยไม่นะ อืมก็ย่านนี่
ว่ามือ
<laughs> ก็บอกให้ข้าวคุย
ฮะบ่บ่บ่ฮะ มือเบื้องล่างมือเบื้องบ่ล่าง
จบ
อืม พอกิน บ่แม่นแจ่วเลยมันเป็นคือซีนแห้ง
อืมไปคือหวาน
อืม ใช่
<laughs> มังจะ มักเลือเออมังละวะ
มังกลัวโม
มังหัวใจเลยเลย
จะอยากล้ม
อ่ะมันกินละ
กินยัง
ว่า
ข้าว
ว่าจะดีนะแซ่บบ่บ่แซ่บ
กินยะ
แซ่บ
ถ้าแซ่บมันสิให้กระปุกนึงเมื่อ
มันแซ่บแหละแซ่บ
อืมอืมใครเนี่ย
ใครเนี่ย
เมื่อจะปั่นเพิ่นกิน
อ่าว่าความจริงนะบ่แม่นว่า
ของมักขึ้นกับผู้มักได้นะ
ได้จังดอกให้ก็เอาบ่ให้
อืม
นั่นเนี่ยกินขึ้นกับผู้มัก
ก็อย่ามันแซ่บอีหลี
เออยัง เอากระเบ้งมาให้ใครน้องกิน
แซ่บ แซ่บได้พอกินได้
อืม มันเขาอบหัวกระทอดกระเทียมใจนี่
อืม มันสไตล์คือซีนแห้งเลย
อืม
สาวลาวนี่นะ
อื
ให้ผู้บ่าวเบิ่ง
ม ให้ผู้บ่าวเบิ่งซะมีผัวล่ะ
<laughs>
<laughs> ให้ผู้บ่าวเบิ่งหน่อย
จึงบ่แม่นของเฮาก็ย่าว่า
บ่แม่นซะผู้บ่าวมักเฮาเฮานี่สิมักผู้บ่าว
แยง แยงเอาก็มีแฮงถึงบ่แม่นของเฮาก็ตาม
อืม
จักเพิ่นตายอันมื้อนั้นนะจักเป็นคือลิงกินหมากอันนั้น
นะหมูมาได้แล้วตัวเองก็ต้องมาได้
หมูโตน
โอ้เกือบบลม
ภายในเราก็จ่อย
<laughs> อีแม่นี่เกือบบลมเกือบสิบวิต
เกือบตาย
อืม วิทหัวพะยังกระโตวิทกระโตพะยังแอว โอ้ย
หากินยาก
ระวังอันเนี้ยอันนั้นวายแค่วหมูย่านน้ำมัน
อย่าว่าถึงเรื่องหนามแข้งขาแล้วนี่มันแดงด้วยแล้วนี่
อืมบ่ได้ใช้รองเท้ามานี่ ดอกเขาโค้มแล้วค่อยเอานะฮะเบิ่งนะ
ดอกอะไรก็ไม่รู้
เอาเพียงอีกแล้ว ทางทางไปบ่นะ ไปในหั่นบ่ โอ
โอ้โหคนสู้ชีวิตฮะ
้ อืม ปานตัวลิงไปแท้แล้วตัวลิงเนี่ยนางเกาะมือ
เอามามาผมไว้ใจ ไปบ่คือหมู่เลยดอก
น้ำลายเลยนะ
เข้าไปเขาบ่เห็นเจ็บตัวเองไปแล้วเจ็บโลด
เด็ก
ไป
อ่ะอันนี้ก็ได้อันนั้นอันนั้นก็บ่แม่นนี่
เออ
อ่านั่นอัน ค่อนแค้นระเบิดนี่นะ นี่ ยอดค่อนแค้นเหรอนี่โอ้
กินได้แหละ
อ้าแกงใส่บุญใส่สารมันหอม หวานหวาน
คือบอกเบิดแสนนี่ดีกว่า
นี่เลยมันทำบ่งาม
ต้อง ต้องบ่เอาบ่
มันบ่อยากงาม นี่
อือฮึ
นี่เดี๋ยวแม่นเบิดเลยนี่
เอ้า
ว่าทุกหมูเอาลูกเอาให้เลย
อ้าวบ่ฮู้เนาะ
เอาวิชังอันนั้น
สาร
ห่านเอาซามาดิ อันนี้เลยยอดคอนแคนรู้
เอาไปเบิด
เอาไปแกงกับสีหวานๆเลย
จักเลย ไปบ่เคยกิน
ยอดคอนแคน
เคยกับบ่จื้อ ปีนึงยังบ่ขึ้นเทื่อนึง
ตั้งแต่ลูกเกิด
เด้จ้ะ
อันนี้เอาไหม
ตั้งแต่ลูกเกิด
บ่เอาบ่ บ่เอาไปปิดไปจะกินนี่
เอารถนะ ตั้งแต่ลูกเกิดหาลูกขึ้นมาเชื่อนี่แหละครั้งแรกในชีวิตแม่ก็ตั้งแต่ เอาหน้ากระทรวงเชื่อนี่แหละหาก็ขึ้นมาเลย
เด่นเอาละแม่
บ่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 
แล้ว ไปจังหน่อยเดียวนะ
ก็เอาไปกินแค่
เอ๊ะเอาไปกินแค่ว มาไผ่กกน้อยๆนึงก็ดกเนาะดูทีเนาะ
อืม
เสียมันบ่สุก
อีหลัก
ยังแล้ว
อ้าวกูสั่งกระดักกระโดเจ๊
โอ้ยเอาซ่านโอ้ เพิ่นเอาซ่าน
จุดข้างใส่หือ
อืมเขามางินทางอื่นทางไกลเพิ่นก็สิว่าเสียงที่ทางเด้เนาะทางอึดๆครับ
หัวโจร
<laughs> ข้อยเอาห้องบ่เป็นทั้งปล่อยซาน เอาบ่เป็นข้อยสิ
ก็ได้นี่เนาะใครเคยเอาเห็นเอาไปเดาเดาเดือดเดือดไป
นั่นดิเดาๆเดือดๆบ่
มันรุ่น
พุ่นนะวะทางไป
แต่เราเดือกเดือกดื้อ
ไปนี่เลยมันแน่โดสูงนะหันคือนะมิดกัน
เออเราพาไปใส่ก็ไปเลย
อืม
ลัดโค้งเอา คอยจะลัดโค้งคอยเบิ่งอัน
อืม
ได้แต่เบิ่งแต่บ่ได้บ่ได้เอาจักอัน
อืม
ไปเบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะ
เบิ่งจังเอา
มีแต่ไปเบิ่งเนาะบ่ได้เอา
ไปท่องเที่ยวป้าโอ้มันนี่
อืม
กลายไปท่องเที่ยวแล้วหัวจะหยองแล้วเดี๋ยวนี้
กูดังจนปุ้ง
อืม อันนี้กกหยังอันนี้ก็
ฮะ
คือกกคือกกมาเดือ
โอ้แม่
นั่นแต่ว่าพาเดี๋ยวโค้งอะแท้ว่า
อืมใช่
มาในนี่แล้วก็บอกกินนี่นะ
มีน้ำนอยักษ์ตัวข้าว
เอาเสียอีกแล้ว
เสียงดังอื้ออื้ออื้อคนกองก้นเอาซ้ำอันนี้แค่นี่
โอ้ย มีแต่หินอันนั้นคือมีดนี่
งามเลยงามเลย
หินเยอะ
ฮะ
ว้าว โอ้โห
ยัง
นักระบอก
เก็บไปเบิดเนาะ
บ่ให้เลือก
บ่ให้เหลือ ย้อนยังอันนี้
สั่งบ่ยังเรือบ่ยัง
ย้อนยังนี่กินได้บ่นี่
โอ้
จักแหละ
เรามันลิงนี่ฮะ ห้องห้อยอยู่ในนั้นย่าเลยเบื่อ
ดูดีขี้ค้าน
อืม
อ่ากกอย่างง่ายๆก็ได้กระโดด สุดเลย
จากจะกบใช่
โอ้มีแต่กกไม้ใหญ่เนาะแถวนี้
ง่ายมาแล้วมันเพิ่งส่วน ขา
มีลุกเด้อเดี๋ยวนี้เด้อระวังเด้อ
ไหน
เด้ มีแฮวเขาเจ้าระบบเป็น
อืม ลิงนั่นแหละ อืม
ฉันได้กระถางป่า อันนี้มันเป็นคึกคึกคักคัก
โอ้ แห้มหน้าเบ้าเรียกบอกบุ้งหน้าบ่ได้บำรุงหน้าเลย
โพ
ยิกท่าก่อน
จักซ้ำได้ล่ะผม
แห้มเจ็บเอ้ย
มาเสริมสวยอยู่ป่า ไปเฮ็ดได้คือลาวฮะเอาแนวแต่งหน้ามาแต่งอยู่ป่า
อืม อืมแล้วเจ็บว่าอยากใช้เช้านี่ล้างย่างสบู่ เอ้าบ่เคยทาครีมทาเอ้ยเลย
ขนาดคอยมักแป้ง
ไปดองมื้อนั้นนี่ล่ะเราไปเอาครีมทาให้รถป่าซ้ำเด็กหน้าคันคา
คนอื่น
เฮาบ่เคยใช้ครีมตั้งแต่เกิด
คนอื่น
อีล่านะอยากให้แม่งามมาได้ก็ได้ยิกใส่ยิกใส่โลมาเมลงคันคันคันกระตูลางคันคากเลย กระตูดกระตีดเลย
เด้ชนะเจ้าก็ย่าแดงนะเด้เดี๋ยวนี้
เออเคสเอาอันแนวบำรุงนี่แหละใส่หากแนวบำรุงก็บรรลุลวงได้แพงเพียงดอกพี่น้องเก้าพันกี
ซาปกี ซาปกี
ได้เท่าไหร่ สี่สิบบาท
ละ
<laughs> ราคาสิ
ลายเม็ดอยู่นะ
เออหลายเม็ดอยู่ได้เหรอสี่สิบบาทเลย
ข่อยบ่ได้แดง
ต้นหน้าไปถ้าจะเข้าขี้กับผ้าบ่บ่ฮู้
ว่า
ของ
ข้าวที่บ่อยากให้ใกล้เลยหน้าเขาข้าว
ของถือโพดนาขนาดเขาซื้อจะไปสองสามแสนนี่เข้าผ้า
เออนั่นแหละ
เป็นเพลงเพลงบ่ปลอดภัย
ตัวเพลงเฮงบ่ปลอดภัยอยู่แล้วว้าว รูปราชค่อยซื้อขี้จะ สองสามร้อย
อืม
อันนี้มันอย่างอ่ะคือเส้นผมเนี่ย
โอ้พบให้ได้กลัวจะคิดตามดอกกว่าเจ้าเออ
อันนี้บอกหกวัน
อันนี้แหละแม่นเบิดล่ะ
คือปกขาด
อืม ดอกที่ดินเหรอนะ มันป้องคือป้องนอกนะ
แนมนะหำหงลิงเหรอ
ใจ
มันได้จากกกมัน
โอ้ยมันบานเบิดละนะ หามันนี่ละ
บูหาแล้วคอย
ลูกจะไปน้ำลางอีแม่เลย
ขนาด
บอกมีไปแล้ว
ขนาดที่เจ้ามาก่อนยังบ่ ยังบ่ได้ก็เชิญน้องค่อยแต่บ่เคยมา
ก็เป็นอีสั่งเนาะโอ้ยโอ้ย
เอามือขวัดนี่บ่ยันนี่เหี้ยวแค่กับผม
ยากตัวมือค่ะ
หมุนไปเต็กๆว่านี่สู้คนก็สู้ไปค่าอยู่นี่ฮะ พิษเดียวละบาทนี่
มักปีอัน
<laughs> มัน กินพี่ส้มจ้า
มักปีใหญ่บ่ใหญ่หยังว่าว่ามักปีนะ
หาคนเจล <laughs>
แม่นบ่อันนี้
แม่น สองถุง มีถุงสีชมพูน้ำ <laughs> ห้างกินซัมมพิซัมมพันจักอะไรมากปีจักอะไรมากไพ่มากแล้ววะ
โว้ยหมดเนาะกัดถั่วทีบถั่วแดน
อันนี้ละของน้องโดราหามานี่ของเพิ่นอันนั้นละของแม่เอ้ากินของไผ่ของมัน
ได้กินมักปี
ได้กินปีแล้วครับ
นั่งก็นั่งวัดมันใกล้มัดช่ำดอก
อ๋อ
ป๋า
เออหมดสุดโตก็บ่ปากบ่ทิ้งเนาะว่าว่ากันอยู่นี่ก็บ่เว้า
ปอกันสิลีสิ
เออ
อิงก็ต้องหมดแต่นั้น
อ่ะไม่อยากแดง
อ่าไม่ไปยังอันนี้
เอาเลย แม่ยังอีก
ยุ่ยบาท
โอ้ โอ้ไม่เอาแม่
กันได้ตัวเจีย
โอ้เฮาเหรอยานจนตกใจ
ตัวเจียไผไหม้ได้เอา จะเอาบ่หรือบ่เอา
ปล่อยมันสิ
ปล่อยมันซะ
บ่เป็นไผไหม้มันหด
เบิ่งพึ่งให้เพิ่นเบิ่งหน่อยเนาะ
โอ้เอาแหละกันสิเอ้าหายาก
โห
ก็เดียวว่าไผไหม้สิบ่เอา
เจะไปเฮ็ดอะไร
อีแม่มันเกาะอันนี้กระบุกมืออะไร
โอ้ ไผหูอีแม่ละยาน
มันบ่ได้ไผไหมมันดำนะนั้น
พึ่ง
โอ้ยหญิงเขียว
สัตว์ป่า
ดูสิตัวอะไรเหรอ
โอ้โคตรยานโคตรยาน
ตัวอะไรเป็นอย่างนี้
ตีนนั่นนะก็เป็นตะยานทุกคน อันนั้นใหญ่เลยนะนี่เนาะ
เขาจะตื่น
อันนี้ตัวเล็กนะไม่ใช่ตัวใหญ่นะ
เลี้ยงเลี้ยงเอาบ่ เลี้ยงเอาบ่
โอ้ยหมดจะกันตัวใหญ่ตัวเล็ก โอ้
เอาละข้าวนะกินไหม
ย
มันพอได้ยาก
หมดส้มนี่ก็ยุ่มยุ่มยุ่มมาปะแล้วนี่กินแล้วนี่
เฮ็ดอะไร
หมดส้ม
อ่ะจะเอาจังหวะ
เออ ที่เอาก็